ไม่มีเราอยู่ในใจ นะครับ เพราะว่าเมื่อเราถึงใจบรรลุใจแจ้งใจแล้วก็จะเข้าใจว่า ไม่มีเราอยู่ในใจ เพราะว่าที่เราเข้าใจผิดมาตลอดชีวิตว่ามีเราอยู่ในใจ ใจนั้น ไปไหนเราไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วไม่มีเราอยู่ในใจ ไม่มีเราอยู่ในวิญญาณ ไม่มีเราอยู่ในจิต นะครับ ไม่มีเราอยู่ในใจ ฉะนั้นเวลาใจมันสุขมันทุกข์ใจมันเย็นมันร้อนใจมันสบายไม่สบายใจมันก็เรียกว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นจากใจ ก็ไม่มีเรา นะครับไม่มีเราอยู่ในใจนั้น เพราะว่าอาการที่เกิดขึ้นในใจนั้นมันเกิดและดับ เกิดและดับเกิดและดับมีและหายไปมีและหายไปอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง การที่ไม่มีเราอยู่ในใจนั้นก็ทำให้เรานั้นไม่ต้อง กังวล ว่าจะมีอะไร มีอะไรหรือเปล่าในใจนั้น นะครับเหมือนว่าเรา ไม่มีเราในผลประโยชน์ในใจ นะครับไม่ต้องคอย ห่วงสุขห่วงทุกข์ในใจ ซึ่งอาการของใจมันมี เยอะแยะมากมายทั้งดีและไม่ดีทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล ไม่มีเราอยู่ในใจก็เลยไม่ต้องคอยกังวลว่าพื้นเปรียบเหมือนใจนั้นจะสะอาดหรือไม่สะอาดจะสีอะไร จะสันฐานแบบไหน จะมีสีมีกลิ่นมีรสมีสัมผัสเป็นอย่างไร ก็ไม่ต้องห่วงในใจนั้นเพราะในใจนั้นไม่มีเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ไม่มีเรา ไม่มีของเราไม่มีตัวตนของเราอะไรอยู่ในใจเลย ไม่มีบุญของเราในใจไม่มีบาปของเราในใจไม่มีสุขมีทุกข์ของเราอยู่ในใจ ไม่มีสัญญาของเราอยู่ในใจไม่มีสังขารของเราอยู่ในใจ ไม่มีธาตุไม่มีร่างกายอยู่ในใจ ไม่มีอะไรอยู่ในใจนะครับก็คือไม่มีเราไม่มีของเราไม่มีตัวตนของเรา เพราะว่าใจนั้นเกิดดับนะครับใจจิตมโนวิญญาณนั้น ไม่มีเราอยู่ในจิต ไม่มีเราอยู่ในใจ ไม่มีเราอยู่ในวิญญาณนั้น เมื่อไม่มีเรา ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งเกิดดับ เพราะว่าใจนั้นมันไม่มีตัวตน ใจนั้นมันเป็นทุกขังตั้งมั่นอยู่ไม่ได้มันต้องเกิดดับ มันเป็นอนิจจังมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มีอาการอยู่ตลอดเวลา นะครับ ทุกผัสสะ มันก็เกิดขึ้นตลอดเวลาทั้งภายในภายนอก ไม่มีเราอยู่ในใจนะครับถ้ามีเราเมื่อไหร่แล้วมันมีอวิชชา เราคืออวิชชา ถ้าไม่มีเราก็ไม่มีอวิชชา ไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูปไม่มีอายตนะไม่มีผัสสะ ไม่มีเวทนาไม่มีตัณหา ไม่มีทุกข์ ไม่มีเราอยู่ในใจมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ ไหนแต่ไรมา แต่ว่าเราหลง หลงว่ามีเราเมื่อเกิดขึ้นมานะครับรับรู้รับทราบ รับฟัง นะคิดนึกปรุงแต่งพูดทำอะไรได้เคลื่อนไหวรูปเคลื่อนไหวเวทนาเคลื่อนไหวสัญญา เคลื่อนไหวสังขารเคลื่อนไหววิญญาณได้ ก็เข้าใจผิดมาตลอดว่า มีเราในรูปซึ่งในรูปร่างกายเนี้ยไม่มีเรา ในเวทนาไม่มีเรา ในสัญญาไม่มีเรา ในสังขารไม่มีเราในวิญญาณไม่มีเรา เรียกในขันธ์ไม่มีเรา ในตาก็ไม่มีเราในหูก็ไม่มีเราในจมูกก็ไม่มีเรา ในลิ้นก็ไม่มีเรา ในผิวหนังก็ไม่มีเราในสัมผัสในธรรมารมณ์ก็ไม่มีเรา ใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่มีเราเลยในตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่มีเรา ในดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณก็ไม่มีเรา ในขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่มีเรา ก็คือไม่มีเราในใจ ครับไม่มีเราในใจและก็ไม่มีใคร อยู่ในใจนั้น เหมือนไม่มีใครมาอยู่ในใจเรา และในใจของใครๆก็ไม่มีเราหรือทั้งเราทั้งเขาก็ไม่มีใจไม่มีใครอยู่ในใจ ก็เลยมีเพียงสังขาร ที่ปรุงแต่ง การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกปรุงแล้วปรุงอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเกิดแล้วเกิดอีกดับแล้วดับอีก มีการอัปเกรดอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของธาตุขันธ์อายตนะอยู่ตลอดเวลา ก็คือไม่มีเรา เลยมีแต่กระแส ของ ธาตุขันธ์อายตนะที่กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีเรา ไม่มีของเราไม่มีตนของเรามีแต่เพียงสิ่งเกิดดับมีสิ่งเปลี่ยนแปลง ไม่มีเราอยู่ในใจนะครับ ไม่มีเราในใจ นะครับไม่มีเราอยู่ในใจ ไม่มีเรานอกใจ นะครับ ทำจึงไม่มีเราในใจ เพราะว่าใจนั้นเป็นธรรมชาติรู้ ของมันเอง ไม่ต้องมีเราก็รู้ได้ นะครับไม่มีเรา ใจก็ยังเป็นใจ ธาตุก็ยังเป็นธาตุขันธ์ก็ยังเป็นขันธ์อายตนะก็ยังเป็นอายตนะ แต่เมื่อใดมีอวิชชามีเราเมื่อไรมันมีตัณหา มีอุปทาน มีราคะความรักใคร่มีฉันทะความพอใจ มีนันทิความเพลิน มันก็เลยเกิดกิเลส โลภะโทสะโมหะเกิดกรรมคิดพูดทำเกิดวิบากมีเจตนาเป็นวิบากตั้งเอากับสุขกับทุกข์ กับความภูมิใจความพอใจความปลื้มใจ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องโลกก็เรื่องดีเด่นดังมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ ในปัจจัยสี่ปัจจัยห้า มีความรู้มีงานมีเงินมีธุรกิจ มีทรัพย์สมบัติเลือกสวนไร่นา มีบ้านมีรถ มีเครื่องนุ่งห่มอาหารยารักษาโรคอันปาณีต ซึ่งก็ไม่ใช่เราไม่มีเราในสิ่งเหล่านั้นเหมือนกัน ถึงจะเป็นสิ่งที่ไม่ปาณีต นะครับสิ่งที่เศร้าหมองก็ไม่มีเรา ไม่มีเรา ในกายในใจไม่มีเราในวัตถุพัสดุกามกิเลสกามหรือว่ารูปธาตุนามธาตุรูปธรรมนามธรรม แม้กระทั่งรูปทิพย์นามทิพย์ ก็ไม่มีเราในใจ ไม่มีเราในใจ ตั้งนานแล้วแหละ นะครับพระอรหันต์ท่านไม่มีเราในใจ ไม่ว่าใจของใครกี่ดวงกี่พันกี่หมื่นกี่แสนล้านดวงก็ไม่มีเราอยู่ในใจ ไม่มีเราอยู่ในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูก นะครับน้ำเลือดน้ำหนังน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะไม่มีเราในกาย ไม่มีเราในเวทนาความสุขความทุกข์ความดีใจเสียใจเฉยๆนะครับไม่มีเราในอาการของใจที่สารพัดอาจจะดีใจเสียใจ ที่มีคำว่าใจอยู่ พอใจไม่พอใจชอบใจไม่ชอบใจถูกใจไม่ถูกใจ นะครับ ไม่มีเราอยู่ในใจเลยมีแต่สิ่งที่เกิดดับ ไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนแปลง นะครับ เราจะทำให้ คิดให้พูดให้มีเรา อยู่ในใจเขาหรือว่ามีเขาอยู่ในใจเราช่วยกันคิดพูดทำช่วยกัน ทำกุศลอกุศลทำบุญทำบาปก็ไม่มีเรามีเขาอยู่ดี นะครับ ทำอย่างไรก็ไม่มีเราอยู่ในใจ หรือไม่ทำไม่คิดไม่พูดไม่ดูไม่ฟังดมกลิ่นสัมผัส ไม่จำ ก็ไม่มีเราไม่มีเขาอยู่ดี ไม่ว่าจะมีผลประโยชน์มีการงานมีความคิดเห็น ก็ไม่มีเราอยู่ในใจ จะมีความรู้ไม่มีความรู้จะมีงานไม่มีงานมีเงินไม่มีเงิน จะมีธรรมไม่มีธรรม จะมีทุกข์ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีเรา อยู่ในใจ นะครับ ไม่มีเราอยู่ที่ไหน นะครับแม้แต่มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกยมโลก ไม่มีเราในธาตุขันธ์อายตนะ หรือว่าแม้กระทั่งไม่มีเราอยู่ในนิพพาน คือไม่มีธาตุไม่มีขันธ์ไม่มีอายตนะ ไม่มีเราอยู่ในนิโรธคือความดับไม่มีเราอยู่ในความว่าง เราไม่มี นะครับเราไม่ใช่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราไม่ใช่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ เราไม่ใช่อารมณ์เราไม่ใช่ความรู้สึกเราไม่ใช่ความคิดนึกความรู้ความเห็นความเข้าใจ เราไม่ใช่ความคิดถึง เราไม่ใช่สังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมไม่ใช่เราเพราะมันไม่มีเรา นะครับเราเป็นคำสมมุติ เราฉัน ไอ อาตมา อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสรรพนามเรียก ก็ไม่มีเราอยู่ที่ นะครับ เมื่อไม่มีเราอยู่แล้วแล้วทำไมจึงทุกข์ ก็เพราะว่า มีเราก็เลยทุกข์ถ้าไม่มีเราก็ไม่มีทุกข์ ไม่มีเราก็ไม่มี ความกังวลเดือดร้อน นะครับไม่มีเราต้องหวาดหวั่นหวั่นไหววุ่นวาย ไปกับสังขารโลกสังขารธรรม หรือแม้กระทั่งชีวิตไม่มีเราอยู่ในตัวชีวิตเลย ไม่มีเราอยู่ในชีวิตนี้หรือชีวิตไหนๆ ไม่มีเราอยู่ในลมหายใจ ไม่มีเราอยู่ในความคิดในหัวในสมอง ไม่มีเราอยู่ในใจ ไม่มีเราอยู่ใน มือเท้า ตับไตไส้พุงไม่มีเราอยู่ในไหนเลย ไม่มีเราอยู่ในความทรงจำ ไม่มีเราอยู่ในความคิดถึง ความรู้ความเห็นความเข้าใจไม่มีเราอยู่ในความอยาก ไม่มีเราอยู่ในความรักโลภโกรธหลงไม่มีเราอยู่ในความคิดคำพูดการทำ ไม่มีเราอยู่ในสุขทุกข์ ไม่มีเราอยู่ที่ไหน ไม่มีเราอยู่ตลอดเวลา เพราะมันไม่มีอยู่แล้ว ทำยังไงก็ไม่มีพยายามระลึกตั้งใจยังไงก็ไม่มี เจตนาภาษามนสิการก็ไม่มีเรา ในสังขารที่ระงับหรือไม่มีระงับก็ไม่มีเรา ในธรรมที่เป็นกุศลอกุศลก็ไม่มีเรา ในธาตุอัตธาตุในธรรมอธรรมสังขารวิสังขารก็ไม่มีเรา ไม่มีเราแม้กระทั่งในความว่าง เมื่อไม่มีเราก็เป็นพรหมจรรย์เป็นความบริสุทธิ์ นะครับ เพราะไม่มีเราจึงไม่เศร้าหมอง นะครับไม่มีความ ผ่องแผ้วหรือไม่ผ่องแผ้วไม่มีเราในความ เปลี่ยนแปลง ที่มันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาไม่มีเราที่มันเป็นทุกข์ที่มันทุกข์อยู่ตลอดเวลา ไม่มีเราที่มันปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาไม่มีเราที่ต้องคอยควบคุมบังคับคอยฝืนคอยพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขรักษาต่างๆไม่มีเราที่ต้องทำลายไม่มีเราที่ต้องรักษา ที่ประคับประคองไม่มี ไม่มีเราอยู่แล้ว ในใจ นะ ไม่มีเรา ในใจนะครับ ไม่มีเราในกายนอกกายในใจนอกใจไม่มีเราในเวทนาไม่มีเราในจิตในธรรม ไม่มีเราในรู้ในเห็นในยินในทราบไม่มีเราในธาตุในขันธ์ ไม่มีเราในโลกนี้และโลกหน้า ทุกภพทุกภูมิไม่มีเรา ครับ ไม่มีเราอยู่ในใจ อยู่แล้ว นะครับมันเป็นเช่นนั้น มันเป็นอย่างนั้น นะครับ เพียงแต่ปุถุชนนั้นความเป็นปุถุชนนี่เองมันหนา หนาด้วยกิเลส กิเลสที่เรียกว่าเรานั่นแหละ เรียกว่าเรามี มีเราแล้วเรามีเราเป็นเราได้หรือเราไม่มีไม่เป็นไม่ได้เราสูญเสียเราพลัดพรากเราผิดหวังสมหวัง แล้วก็มีตัวตนของเราอีก ซึ่งจริงๆไม่มีเราก็ไม่มีของเราไม่มีตัวตนของเราเลยทุกธาตุทุกขันธ์ทุกนะเราจะไปฝากฝังไปฝากชีวิต ฝาก ท้องฝากไส้ ฝากชะตากรรมไว้กับอะไรไม่ได้เลยเพราะไม่มีเรา เหมือนเราไม่ได้เกิดมานะ ไม่มีเราไม่มีเราได้เกิดมาไม่มีเราดำรงอยู่ไม่มีเราตายไปมันไม่มีอยู่แล้ว ท่านเรียกว่าไม่มีเราในรูปในนามในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ไม่มีเรา ท่านถ้ามีเราเมื่อไหร่ก็ ตึงหนัก ทุกข์ทรมานยุ่งยากลำบาก สลับซับซ้อนวุ่นวายเดือดร้อน นะครับ เขาเรียกว่าลุ่งลิ่ง นะครับเรียกว่า ภาระ นะครับมีเราแล้วเป็นภาระทันที มีเราแล้วเป็นเป็นห่วง มีเราแล้วเป็นบ่วงเป็นกรรมเป็นกิเลสเป็นบาป มีเราแล้ว ลุ่มล่ำลุ่งริ่งนะครับ มันก็เลื่อยเปื่อยไม่จบไม่สิ้นนะครับไม่มีเราว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีเราในอะไรอะไร ไม่มีเราในสิ่งใด ไม่มีเราในสรรพสิ่งหรือทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีเราในสังขาร ที่มีวิญญาณหรือไม่วิญญาณ ไม่มีเราในอะไรอะไร ไม่มีเราอยู่แล้วนะครับไม่มีเราอยู่แล้ว ก็เรียกว่าไม่มีเราในสรรพสิ่ง ทั้งหมื่นโลกธาตุ ไม่มีเรา นะครับ ไม่มีเราอยู่แล้ว นะครับ ทั้งในกายในใจในรูปในนามในธาตุในขันธ์ ไม่มีเรา นะครับ แต่ก่อนแต่ไรก็ไม่มีเรา เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเราต่อไปก็ไม่มีเรา มันเป็นเช่นนั้น และมันก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไป นะครับ ไม่มีเรา นะครับไม่มีเราในธรรม ไม่มีเราที่แสดงธรรมฟังธรรมสอนธรรมสวดธรรมสร้างธรรมเผยแพร่ปฏิบัติธรรมหรือว่าอาศัยธรรมหรือว่าดำรงธรรมหรือว่าเป็นผู้ทรงธรรมทรงศีลทรงวินัย ไม่มีเราเป็นผู้ด้วยเจริญด้วยลาภยศสักการะเสียงบริวาร ไม่มีเรามีความรู้มีงานมีเงินมีความรักสุขภาพการเดินทางจากชีวิตและความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ไม่มีเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ นะครับไม่มีเราในสรรพสิ่ง ก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่มีเรา นะครับ ไม่มีเราอย่าลืมนะครับไม่มีเรา ไม่มีเราไม่มีเรา แม้กระทั่งในความเงียบความสงัดความวิเวกก็ไม่มีเรา ในความวุ่นวายสับสน ฟุ้งซ่าน ก็ไม่มีเรา ทั้งในแง่บวกแง่ลบคูณหาร ไม่มีเรา อยู่เลย นะครับ ไม่มีเรา ถูกแล้วไม่มีเรา ที่จะต้องทำอะไรเพื่ออะไรนะครับ ไม่มีเรา